มืดไหมเนี่ย
ไม่มืดไม่มืดไม่มืด
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ย
พร้อมไหม พร้อมสักที
A few moments later.
ก็ถามว่าพร้อมไหม
Three days later.
อ่า แนะนำตัว แล้วไม่ต้องแนะนำตัวเขาน่าจะรู้แล้วว่าใคร อ่าแนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมเบสอนาวิลชาติทองครับ
อนาวิน
ใน ฮะ
อนาวิน
My name is อนาวิล
เออเออเออทำไมกูไปเถียงชื่อเขาวะอ่ะเอาเอาใหม่อ่ะเอาใหม่รีอ่ะเอาใหม่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อเบสอนาวิลเอ้ยเอาใหม่
อะไรของมึงอนาวินหรืออนาวิล
สวัสดีครับผมเบสอนาวิลชาติทองนะครับรับบทเป็นกอล์ฟในรักกันวันโลกแตก ที ที ดับเบิลยู อี Till the World Ends yeah yeah
ค่ะ
มีนกอยู่ห้าตัวสามตัวเกาะอยู่ที่ไม้สามตัวเกาะอยู่ที่ไหน บอกอึ่งอ่างทะเลครับ
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้
อ้าววันนี้รู้สึก ตอนนี้เหมือนจะเคิร์กแต่จริงๆคือจะน็อกแล้วเพราะว่า
ผมตื่นตีสองแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา
ไม่ไม่ถามว่าแบบรู้สึกไงวันนี้แบบ overall ทั้งวันแต่สนุก
รู้สึกสนุก
ไม่ต้องตื่นตีสอง
รู้สึกดีมากครับ รู้สึกเอ่อแบบดีใจที่ได้ทำงานกับผู้กำกับที่แบบเก่งแบบนี้
พี่เบลก็คือพี่เบลจะเข้าแล้วไอ้เหี้ย
Honestly
Honestly, I seriously like think the director is like so good at his work, and um, I think it's gonna be super good and great series,
เป็นหนึ่ง นาทีที่
film series. Yeah.
เสียเวลามากอ่ะฝากฝากฝาก
ฮะ
ฝากข้อมือคู่
ฝาก
ฝากผลงาน
three twenty-eight A M
ไม่ต้องแหละ ฝาก
ฝากฝากฝาก
ผมร้อนผมขอกินน้ำแข็งหน่อยได้ไหม
Many months later.
แรงแต่แรงเร็ว
ก็ยังไงก็ฝาก ที ที ดับเบิลยู อี นะครับรักกันวันโลกแตก Till the World Ends นะครับ ฝากกอล์ฟฝากอาร์ตฝากกอล์ฟอาร์ตฝากทุกคนในอ่าซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ ต้องติดตามกัน ต้องต้องติดตามนะ รับรองว่าคุณจะตกใจ
ๆพอยัง
Yeah yeah
พอแล้วนะ
yeah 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 yeah
สุดจะให้ไอ้สัสอย่ามีปัญหาอย่าทายอย่าทานะไอ้สัสจะท่องคาถาอย่าทายอย่าทานะไอ้
ประกาศนี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก สิบเจ็ด วัน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย